กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหรือยูทูบเบอร์ที่รักในสายการทดลองทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีโซดาไฟมาอีกแล้วนะฮะนี่เห็นไหมครับนี่คือหน้าตาของโซดาไฟนะฮะวันนี้พี่จะทำการทดลองด้วยเส้นผมนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลย อันดับแรกเราก็จะเตรียมนี่เลยครับผมแก้วใบใหญ่นะฮะซึ่งพี่ได้ทำการใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็จะเอาโซดาไฟนะฮะที่เราเคยทำการทดลอง เอามาทำอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้จะทำการทดลองด้วยเส้นผมนะฮะ พอเทได้ปริมาณเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะนำไม้มาคนนะครับ เพื่อให้สารมันละลายนะฮะเห็นไหมครับนี่ก็คือไม้กายสิทธิ์ที่ผมได้เตรียมมานะฮะ คนไปเรื่อยๆครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เมื่อพี่ทำการละลายสารของโซดาไฟในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาเส้นผมนะฮะให้น้องๆได้สังเกตด้วยเห็นไหมฮะ เส้นผมนี้พี่ไปขอมาจากร้านตัดผมข้างบ้านพี่เองนะฮะพี่ก็ไม่รู้ว่าผมใครมั่งต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูคลิปผมอยู่นะครับ วันนี้ผมเอามาทดลองนะไม่ได้เอามาเล่นขุนใสหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค เห็นไหมครับเมื่อเอาเส้นผมใส่ลงไปในน้ำโซดาไฟนะฮะ เดี๋ยวพี่จะหยิบไปให้ดูใกล้ๆครับผมเห็นไหมฮะเริ่มมีฟองเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทำการทิ้งไว้1ชั่วโมงนะฮะดูซิว่ามันจะสามารถละลายเส้นผมก้อนใหญ่เมื่อกี้ได้ไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้นะฮะ1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลย หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วนะครับน้องๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำใสปิ้งอีกแล้วนะฮะเห็นเส้นผมไหมครับ ย่อยลงไปเยอะมากเลยนะฮะ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะเห็นไหม มีฟองเล็กน้อยนะครับก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากนะฮะแค่1ชั่วโมง เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้3ชั่วโมงนะฮะดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ หลังจากที่ผ่านไป3ชั่วโมงก็จะสังเกตเห็นว่าเส้นผมในแก้วน้ำ ละลายหายไปเกือบหมดเลยนะครับ น้ำก็จะใสปิ้งเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใกล้ๆดูนี่สิครับโอเคเดี๋ยวพี่จะหาไม้มาเขี่ยให้ดูนะ เห็นไหมครับโอ้โห มันอ่อนช้อยเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะเหมือนก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเลยฮะเห็นไหม โอ้โซดาไฟนี่เป็นพิษอย่างรุนแรงเลยนะฮะ
Okay.
วันนี้เป็นการทดลองอีกหนึ่งอย่างนะครับ โอเคต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมจนจบทุกท่านด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีให้ท่านผู้ชม ได้ชมและไม่ผิดหวังนะครับใครอยากคอมเมนต์ขอคลิปอะไรก็ขอได้ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย